เดี๋ยวป๊าป๊าไป เอาคีย์การ์ดเดี๋ยว อ่ะแล้วเพื่อนป๊าป๊าหายไปไหน
จะตาม
เอาเรียนเอาตุ๊กตานี้มาด้วยเหรอ
พกไปด้วย อะไร พกตุ๊กตาตัวโผดมาด้วย
ใส่แมส
เป็นที่สุด
ใส่แมสครับ
ตัวโปรด ก็จะ เรียนเอาอีก นั่น1 2 3 4
จองพื้นสกปรกลุกขึ้นมา
7 9 7
จอง ป๊ากำลังแพ็ค
โอ้ไม่ ใจท่าน
นี่อันหิวน้ำใช่ไหม ไปดิไปวิ่ง จองอย่าวิ่งเยอะจองไอแล้วจอง จอง
<laughs>
จองป๊าป๊าพาไปชั้นไหน
ไม่โดดบนลิฟต์
มีกี่ชั้นอะ
เอือ
หยุดเลยเมื่อกี้ใครร้องไห้ ไป ไปสิลูก
เล่นสนามเลยนะ
อยู่ห้องไหนเอ่ย ป้าอยู่ห้องไหนอ่ะ
2110
ฮะ
2110อ่ะ
มีถัง พี่เขาบอกมีถังน้ำแข็งให้ตัก ออกลิฟต์มา เหมือนโรงแรมอวกาศ2 1
ห้องถัดไปซ้ายมือครับ
สอง
ครับผมคีย์การ์ดหนึ่งใบจากตัวมาโตได้เลยครับ ยินดีต้อนรับครับผมเชิญเลยครับ
สอง 110โอ้
ค่ะ
ยินดีต้อนรับครับ
ขอบคุณค่ะ
ผมขออนุญาตแจ้งด้านนี้สักครู่หนึ่งนะครับเชิญก่อนนะครับ
ไปได้
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นในส่วนของมินิบาร์นะ
อ่านดูสิ
ขออนุญาตไปด้านบนตรงนี้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะพี่วางเลยค่ะ
ถุงพลาสติกผมไว้ฝั่งด้านนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
ตอนเช้าแล้วเนี่ยจะเห็นเป็น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เขาด้วยลูก ค่ะ
เอาจนอันรุ่งเลยนะอันเป็นรุ่งเลย
ดู
เปิดไฟตรงไหน
มาดูมาดู
ป๊าป๊า พี่นี่
อ่า
สร้างของเล่นอนิเมะ
อันนี้เพื่อนซื้อให้ไม่รวยนะ
ขนมอันนี้อ่ะเยี่ยมอันนี้ขนมนี่อ่ะ
โอ้ เพื่อนป๊าป๊าซื้อมาฝาก
หัวใจ เรียนขนมขนมขนม
อ่ะมาวางไว้นี่แล้ว มาวางไว้นี่ จองมาวางไว้นี่
อันนี้ของชอบของโปรดเลย เรียน ของชอบ
เอามาวางไว้นี่แล้ว
ชอบ เออ เริ่ม แต่ เอ้ย มาดูอันนี้ก่อน
อ้ามแย่งกันสิลูก
เอ้ย
ก็เหมือนกัน
แล้ว
อ่ะ
อยากกินเลยอยาก
อ่ะเร็วๆจองถอดรองเท้าเอามาถ่ายรูปให้ก่อนเร็วๆ
ถอดแล้ว
ขอบคุณครับก่อน
มา ดูนู่น
ขอบคุณครับก่อน
มา ดูนู่น
ครับผม
มาหันไปเข้าไปก่อน
โอเคครับอาจองบอก
มา โอ้โหกล่อมเด็กนอนชัดๆขอบคุณ
อ่าน ขอบคุณครับด้วย เชียเชีย
ค่ะ Yes, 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 yes,
ดาวอะไรเหมือนที่เรียนไปดูไหม
yes. อะไร อะไร Yes, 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 แกะก็มีแบเอ้ยเอาไหมแกะนี่ก่อน
ดูเห็นโรงแรมอวกาศไหมอ่ะ
เห็นหน้า
เห็นไหม
ก่อนจ้ะ
ก็ ลงไป
หายทำไม
ห้ามเข้านะ
จุดที่เราไปเมื่อกี้ นู่นไง
ได้
ไหน
แต่ว่าไปแล้วเรีย
อ่ะเราอยู่ตรงนี้เองเหรออ่ะมาก็ว่าทำไมมันขึ้น เขาปิดแล้วเห็นไหม เราจะไปกดน้ำแข็ง
ระวังนะระวังนะ
อัน
ใส่ไปยังเนี่ย
ยังเอาไป เดี๋ยวเราจะไปตักน้ำแข็งมากิน ดูทำหน้า ดูทำหน้าสิ เหมือนโรงแรมอวกาศเลยมีที่ตักน้ำแข็งให้ด้วย มีมาม่า
ต่อไป
ไม่มีอะไร
อยากกินขนม
เอาน้ำเปล่า
อยากกินขนม มาม่าอยากกินขนมอ่ะ
อันตักน้ำแข็ง มีเป๊ปซี่ไหม
โอ้โห มาม่าจะเก็บอ่ะ
บ้านเอามีเป๊ปซี่ไหมเอาโค้กขึ้นอ่ะ
เอามาอันนี้นะ
เอากันมา
ตรงนี้ไหม
นี่อันเอาตักดีกว่าอัน
ไม่ มาม่าอยากป๊าป๊าอยากได้เลยอันนั้นแล้วก็เลยเขียวได้ไหม
อันถือมาม่าตักอันถือมาม่าตักนี่
มา
แกคีบเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับ
คนลงคงแข็งนะเนี่ย
มันผลิตออกมาจากในนี้เนี่ย
ฮะ ป๊าป๊า
ปะ
ทำไมป๊าป๊าไม่ซื้อเลยสีแดงกับสี เขียวอ่ะ
เอาคืออะไรเขาบอก
โคกเอาสีนี้เนี่ย
เออ
เอาอันที่สอง
มาม่าอุ้มหน่อยสิจะชี้ย้อนหน่อยนี่ไอ้พวกอยู่ข้างบน
เดี๋ยวให้ป๊าป๊ากดให้ป๊าป๊า
ไม่ ไม่
รู้แล้วเดี๋ยวใจเย็นๆให้ป๊าป๊ากดให้
มาม่า น้ำแข็งกำลังออกมา
โอเคครับ
มาม่าอุ้มน้ำแข็งกำลังออกมาแล้ว
ไหนไหน ไหนน้ำแข็งออกมาตรง
เอามาไป
น้ำเอาเลย
อ๋อ
เอาเลยสีเขียวกับ
นี่เหรอ
ท่าทางเหมือนช็อกโกแลตอะ
อ๋อมันผลิต
ท่าทางเหมือนช็อกโกแลตที่มันเป็นขนมอ่ะ
เออ ผลิตน้ำแข็ง
นี่แต่นี่เหรอใช่ปะ
เลสีเขียวกับเลสีส้ม เอาเขียวด้วย
โอเคยัง อันไปดูแล้วมันลงมาแล้ว มันลง จงนมเปรี้ยวไหม
ป้าไปอยากได้บล็อกที่สองอันน่ะ
พอละมั้ง
บล็อกที่สองอัน
นมเปรี้ยวอ่ะ
บล็อกที่เหมือนกันบล็อกที่สองอัน
เดี๋ยวฟัง
จะเลือกตามทำไม
ที่ไม่กินด้วยกันไปกินด้วยกัน เนี่ยมาม่าไม่ได้เอานมมาให้นะ จงถ้าเอาก็ต้องเอานมตรงนี้นะ เอาไหมไม่ได้เอานมมาสักกล่องเลยนะอยู่ในรถหมด
ทำไม ป้าป๋าเอา ป้าป๋าเอาป๊อปคอร์นด้วย ของพี่แอนก็ได้ ป้าป๋าเอาป๊อปคอร์นนี่เลย
เอาอะไรล่ะ
เอาป๊อปคอร์น
นี่คือหน้าตาขนมที่กดออกมาจากตู้ แล้วก็มีหมาน้อยนอนกินอยู่2ตัว
Just lay it out. It's just me and you. Blossom started to catch it. What? Yeah. What happened? I just I could work really hard and he could.
อันบนนี้มีดาวอะไรบ้างเนี่ยอัน
อะไร
บนนี้มีดาวอะไรบ้าง อันปิดไฟได้แล้ว
ยาทานกับสัตว์เนี่ย เอาแบบ
นอนได้แล้วลูก มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยตี 1แล้วใช่ไหม
อี
เอาไป หลับสบายใจเชียวเลย อาจงเป็นเขียด นอนเหมือนเขียด เขียดตากแห้งขาย ฮะ
เจ็บแต่แค่